โจทย์ในการพูดคุยวันนี้ก็คือว่าต้องการราคายาง100
ครับผม
บาทขอราคายาง100 บาทท่านทำให้เราได้ไหม
ทำได้แน่นอนครับ รับปากว่าทำได้แน่นอนนะครับ โดย หลักการที่ตอนนี้เราวิเคราะห์ทุกเรื่องแล้วนะครับ คือต้องลืมเรื่องเก่าๆก่อนอันดับแรกนะครับพี่ท่านผู้ฟังต้องลืมเรื่องเก่าๆ
ครับ ครับ
คือการที่ ใครสักคนหนึ่งเคยบริหารมาเนี่ย มันจะไปเปรียบเทียบกัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ ผมไม่ได้คุยนะ คือบางเรื่องมันเปรียบกันไม่ได้ เพราะแนวคิดวิธีการเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะการทำงานไม่เหมือนกัน
ครับ ฝีมือต่างกัน ฝีมือต่างกันว่าอย่างนั้น
ใช่ครับพูดง่ายๆครับ
ครับผม
ครับ ก็อาจารย์จะเห็นว่าผมเนี่ย ถ้าใครติดตามเนี่ย ผมจะ บอกก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะ ผมไม่ได้ว่า
ครับ
เกิดแล้วมาพูดตามหลังนะไม่ใช่นะ เราบอกก่อนว่าจะเกิดอะไรทำอะไรจะเกิดอะไรนะครับ
ครับ ครับ
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวภายใน วันนี้20ใช่ไหมครับ
ครับ
เดือนเนี้ย ก็มีโอกาสเห็นเลข8ด้วยซ้ำ เลข8นำหน้า
80 บาทเลยครับ
อาจจะเห็นถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดได้เห็นแน่นอน
อีก10 วันจะเห็นราคายาง80
ครับ
บาท
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้นะครับ จะได้เห็น
ขอบคุณท่านเลยครับขอบคุณท่านเลยครับผม
เดี๋ยวผมอายุสั้นอาจารย์ <laughs> ครับ
ขอบคุณแทนกับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับอีก10
ครับผม
วันจะเห็นราคายาง80 บาทต่อกิโล
อาจจะมียางบางตัวที่ถึงอาจจะได้เห็นนะอาจารย์อย่าเพิ่งเดี๋ยว
ผมเรียน
เพราะว่าตอนเนี้ยเทรนมันเนี่ย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยก็คือ มุ่งมั่นไปสู่เลขนี้แหละ
อืม
เลข8นะ step ต่อไป
ครับ
แต่ว่ามันยางเนี่ย มันเป็นของที่ไม่มีราคาอยู่แล้ว อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ไป ไม่มีราคา เพราะว่ามันเท่าไหร่ก็ได้ครับ มันเท่าไหร่ก็ได้ครับ
อ่า ครับ
น้ำมันเนี่ย ต้นทุน30เหรียญต่อบาร์เรลใช่ไหมครับ เขายังขายบาร์เรลเลยเป็นร้อยเหรียญเขาก็ยังทำได้
ครับ
ทั้งที่น้ำมันเนี่ยมีรถไฟฟ้ามาแทนเยอะแยะไปหมด นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยสำคัญ
สำคัญ
แต่ของผมเนี่ยอาจารย์ผมมีเงื่อนไขเดียว
ครับ ครับ
เงื่อนไขเดียวที่ผม control ไม่ได้คือเรื่องของการเมือง เพราะการเมืองบ้านเราไม่เหมือนที่อื่นแค่นั้น
จริง
แต่ที่ถ้าผมบอกว่าถ้าการเมืองเรา
จริง
เป็นเสถียรภาพนะครับ
ครับ
ผมกล้าพูดเลยว่าเมื่อไหร่จะเท่าไหร่ แต่ที่ผมต้องเผื่อไว้
จะเอาเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าใช่แต่ว่าที่ผมต้องพูดเผื่อไว้ก็เพราะว่า
เอาเท่าไหร่ก็ได้ อืม
การเมืองมันไม่แน่นอนการเมืองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวแปรที่
จริง จริง
ไม่สามารถจะ control อะไรได้เลย
ครับ
วันนี้ใช่พรุ่งนี้ไม่รู้จะใช่ไหม
จริง
นะครับอันเนี้ยแต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่า
จริงอันนี้
ยุคเนี้ย ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย แก
ครับ
คุยกับผมชัดเจนนะครับว่า
ว่า
ให้ผมทำ นะไม่มีเรื่องเงินทอน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นการยางเนี่ยผมกล้าเอาหัวประกันว่าท่านไม่เคยพูดกับผมว่า คุณจะต้องไป บริหารที่นี่ต้องมาทอนเงินต้องมาอะไร ท่านพูดคำเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้ชาวสวนยางมีความสุข
ครับ ครับ อืมๆ
นี่คือภารกิจที่ท่านทิ้งให้ผม มาบริหารจัดการเพราะนั้นเนี่ยผมถึงกล้าพูดว่า หลังจากที่พวกเราชาวสวนยางเนี่ย
ครับ
ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำได้ประชุมปรึกษาหารือกันได้คุยกันนะครับทั้งระดับ
ครับ
เอางี้แล้วกัน5เสือ10เสืออะไรประเทศไทยเนี่ยเอา
ครับ
คุยกันหมดแล้วครับว่าทิศทางประเทศไทยจะไปยังไงทุกคนก็รัก
อา
ทุกคนก็รักองค์กรในที่ไหนครับว่าองค์กรในภาพรวมนะครับ คือองค์กรยางในภาพรวมเนี่ยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ครับ
นะครับ
ครับ
ใครจะดูถูกว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องวัตถุดิบอันนั้นก็แล้วแต่คิดนะครับแต่อย่าลืมว่าไอ้วัตถุดิบเนี่ยมันก็หล่อเลี้ยงชีวิตคนนะครับตามศักยภาพอะนะครับอาจารย์
อืม
คนเราบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นน่าภูมิใจเลยเป็นวัตถุดิบทำไมไม่ทำเพิ่มมูลค่าแปรรูปคือคุณไม่ได้เริ่มต้นมา ใช่ไหมในอดีตคุณไม่ได้เริ่มต้นมาวันนี้คุณจะเอาอะไรมาคุยกับเขาเพราะนั้นเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับไปสู่ความเป็นจริงก็คือเราบริหารวัตถุดิบ
ครับผม
นะครับให้ได้ส่วนที่จะบางส่วนที่จะไปแปรรูปอะไรก็ยังทันไม่ได้สายเกินไปแต่จะไปหวังเอาแบบ
ครับ อือๆ
ให้มันเหมือนคนอื่นเขาอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันมีแต่ในนิยายเพราะนั้นเนี่ยความเป็นจริงคือ
ครับ ครับ
ที่เราสามารถบริหารจัดการได้ตลอดเวลาคือวัตถุดิบขั้นต้น นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ
แค่วัตถุดิบขั้นต้นเนี่ยใครจะดูถูกอะไรก็แล้วแต่ มันก็สร้างความสุขให้คนเกือบ10 ล้านคนได้ นะ
ใช่
อาจจะมีบางคนไม่พอใจบอกว่าเว้ยมาขึ้นช่วงนี้
ใช่
ยางผัดใบไม่ได้กรีด คือ
<chuckles>
ผมจะบอกให้ว่าบางครั้งเราก็ต้องเรียนรู้ในการที่อยู่ในสังคมเนี่ยว่าเมื่อมีคนโชคดีเราก็ควรจะดีใจกับเขา
ครับ
นะครับเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
วันหนึ่งเราโชคดี ก็มีคนดีใจกับเราใช่ไหมครับ
อา ครับ
เราเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมอุดมการณ์ เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ผม ได้ประชุมร่วมกับผู้บริหาร ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศนะก็หลายบริษัท เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ประชุมบริษัทเกือบ
ใช่
ชั้นนำเกือบทั้งหมดของประเทศไทย100 กว่าบริษัท ในเรื่องการที่จะทำ
ไทยหรือเทศ
ประเทศไทย นะครับส่วนในที่
ไม่หมายถึงว่าบริษัทไทยหรือบริษัทต่างชาติ
บริษัทไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย100
ครับ
กว่าบริษัทนะครับเราบอกแล้วทิศทางการทำงานของเราเนี่ย
ครับ อา
เราทำเรื่อง EUDR 100% นะครับเดี๋ยวจะ kick off ภายในเดือนหน้าเนี่ยคือผมไม่รู้เดือนหน้าเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการประกาศ
อืม
ศักดาว่าประเทศไทยจะทำเรื่อง EUDR นะครับโดยที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับยางเนี่ยจะมา kick off ร่วมกัน แล้วเดือนพฤษภาเนี่ยงาน
ครับ
Expo ที่ ไบเทคบางนา
ครับ
ต้องมีแบรนด์ยางล้อของการยางอยู่ใน งานนั้นด้วย นะครับ
พฤษภาใช่ไหมครับ
พฤษภาผมบอกเลยเพราะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ ใครที่ไม่ขยับตัวก็ผมไม่รู้นะเพราะวันนี้มันเป็นยุคของ คนที่เร็วนะครับแม่นและเร็วเพราะนั้นใครที่ช้าแล้วก็ไม่แม่นเนี่ย ก็เตรียมมันคง
ฝาก
ทำงานด้วยกันยาก
ท่าน
ครับ
ท่านประธานส่งข่าวเรื่องพฤษภามาด้วยนะครับผมจะได้ไปร่วมครับ ดีมากเลยครับ
ที่ไบเทคครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับมีแต่โครงการในสมอง อาจารย์คิดดูเดี๋ยวพฤษภาเนี่ยต้องมีเพราะผมบอกแล้วว่า
ครับ
ผมสั่งงานไปแล้ววันนี้จริงๆเนี่ยผมเป็นบอร์ด
ใหญ่มากนะครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องบริหารอาจารย์มันไม่ใช่เรื่องปฏิบัติการครับ ปฏิบัติการนี่คือผู้ว่าการนะกับทีมงานแต่วันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าผมเนี่ยลงไปทำงานเฉกเช่นเป็นพนักงานคนหนึ่งนะครับถามว่าก็มีคนว่าผมว่ามันเป็น
ครับ
คือใช่ไหมแต่ผมบอกผมไม่สนใจหรอกครับเพราะความสุขของชาวสวนยางเนี่ย นะมันซึ่งมันก็ไม่ใช่ใครมันก็พรรคพวกเพื่อนฝูงเราทั้งนั้นแหละ
เขาว่าท่านยังไงครับ
ในวงการ
เขาว่าท่านยังไงครับ
เขาก็ว่าผมไปล้วงลูกบ้างหาว่าผมเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรถ้าภาษาชาวบ้านเรียกผู้จัดการสันดานเสมียน นะก็ให้นั่งหน้าหล่อๆไม่ทำจะไปลงพื้นที่จะไปทำนู่นทำนี่นะก็พวกคุณบางคนเนี่ยผมบอกตรงอาจารย์
ครับ
เรารอไม่ได้หรอกชาวสวนยางใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมพอมีอำนาจวาสนา ผมเนี่ยอยู่กับชาวสวนยางเพราะว่าหมวกที่สวมผมเนี่ยมันแค่ชั่วคราว แต่เมื่อไหร่หมวกนี้ถอดออกไปผมก็กลับไปเป็นชาวสวนยางเหมือนเดิมอาจารย์
อา
แล้ว
ระยอง
วันนี้ผมมีโอกาสทำไมผมจะไม่ทำอาจารย์ผมก็ต้องทำ
ใช่
มันจะไปล้ำเส้นใครบ้างผมก็ไม่สนใจเพราะถือว่า
ใช่ อืม
ผมต้องทำอาจารย์ แล้วผมทำเนี่ยมันเป็นภาพรวมใช่ไหมครับเพราะนั้นพอพูดถึงเรื่องภาพรวมผมเองเนี่ยยังไม่สนใจเรื่องส่วนตัวเลยว่าส่วนตัวจะได้จะเสียคือภาพรวมให้มันได้เราก็คือหนึ่งในส่วนรวมนั่นแล้ว
ใช่ ครับ ครับ
ผมอยากให้ชาวสวนยางคิดอย่างนี้นะครับเพราะนั้นคนที่ชอบพูดกันแน่กันแหนชอบเชียร์ให้ยางลงผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่ยางลงสมใจคุณแล้วเนี่ยก็อย่าลืมสมน้ำหน้าตัวเองด้วย
ครับ
ถ้าเป็นตามสวนยางจริงๆนะ
ท่าน ขออนุญาตท่านประธานมีคุณอำไพช่วยเกิดบอกว่าสวัสดีครับท่านประธานเพิก
ครับ
ดิฉันคนหนึ่งที่มั่นใจในการทำงานของท่านภายใต้รัฐบาลเพื่อไทย คุณธยดาก็สวัสดีท่านประธานครับก็มีคนให้กำลังใจท่านมาครับตอนนี้สดๆเลยครับผมเชิญท่านประธานครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ก็ผมไม่ต้องดูอะไรครับดูหน้าผมเนี่ย ผมเนี่ย เป็นคน ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับ กับพวกเราที่ร่วมอาชีพเดียวกันถ้าใครดูประวัติผมเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ผมเข้ามาวงการยาง ผมไม่มีประวัติด่างพร้อยนะครับ
ครับ
เรื่องการที่จะไปมีผลประโยชน์หรืออะไรแล้วผมก็ยืนหยัดโดยชัดเจนว่ายางเป็นอาชีพที่มีอนาคต
ดีครับท่าน
นะครับ
ครับดีครับ
วันบางยุคบางสมัยเหลือผมคนเดียวด้วยซ้ำ
อา
ผมก็ยังไม่เอนไปตามใครเลยผมก็ยืนหยัดว่าสิ่งที่เราคิดเป็นสิ่งที่ถูก แล้วผมขอแค่โอกาสว่าเมื่อไหร่ผมมีโอกาสบ้าง นะผมจะทำให้ดูแต่ถามว่าที่ผ่านมาผมมีโอกาสไหมผมก็พอมีโอกาสแต่มันไม่ใช่เป็นเบอร์หนึ่งอาจารย์พอไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยการทำงานเนี่ยมันยาก
อืม ครับ
เพราะนั้นผมก็บอกว่าการทำงานเนี่ยมันต้องมีทีมใช่ไหมครับวันนี้ผมเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยผมไม่สนคนอื่นไม่สนคนอื่นในที่นี้หมายความว่าคุณจะเป็นทีมใครไม่รู้แต่ผมเป็นเบอร์หนึ่งผมสามารถบริหารจัดการได้
อืม ครับ
แต่ถ้าผมไม่ใช่เบอร์หนึ่ง ผมต้องไปอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของใครอย่างนี้ผมไม่มาเสียชื่อเสียยี่ห้อหมด เพราะว่าความคิดมันคนละอย่างใช่ไหมครับผมเนี่ยเป็นคนแฟร์นะอาจารย์เวลาตาคุณเล่นผมให้คุณเล่นเต็มที่ เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยตาผมเล่นคนที่เล่นไปแล้วไปนั่งดูบ้าง
อ้อใช่ อา
นะครับ มันไปนั่งดูบ้างแล้วคุณจะวิจารณ์ผมไม่ว่า
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แต่อย่ามาชักใบให้เรือเสียใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้คือเป็นมาตรฐานแมนๆลูกผู้ชายเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยผมแฟร์ๆแล้วเมื่อไหร่ผมหมดอำนาจผมลุกผมก็จะไม่ยุ่ง
ถูก ใช่ๆถูกต้อง ถูกต้อง ท่านพูดถูก
เพราะตาคุณเล่นคุณก็ทำ
อา ตาใครตามันดูผลงานแล้วกัน
นะครับ ใช่ ครับ แล้วผมก็บอกแล้วว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสว่าที่ผ่านมาคุณจะทำตัวยังไงผมบอกแล้วมาถึงผมเนี่ยผมให้โอกาสหมดทุกคน
ครับ
ทุกคนเริ่มต้นกับผมใหม่หมดนะครับผมไม่ได้แคร์ว่าที่ผ่านมาคุณจะมีประวัติอดีตยังไงไม่เกี่ยว พอวันนี้ผมเป็นผู้บริหารผมจะจัดสรรงานให้คุณผมจะทำงานกับคุณแต่ถ้าเกิดคุณทำกับผมไม่ได้อันนี้ความยุติธรรมไม่มีในโลกนะ
ครับ สมมุติว่าผมเป็นลูกน้องอยู่ในองค์กรยางเนี่ยไปบอกท่านได้ไหมว่าท่านครับผมโดนรังแก
อาจารย์ อาจารย์ บ้านผมเนี่ยนะทั้ง Facebook ทั้ง LINE
ครับ
ประตูห้องทำงานผมเปิดตลอดเวลา
ครับ
ถ้าอาจารย์เห็นข้อมูลหลังบ้านที่คนมาบอกผมเนี่ยไม่งั้นผมจะเป็นหลวงรอบรู้ได้ไงอาจารย์ทำไมผมรู้ทุกเรื่องรู้มากกว่าคนอื่น
ครับ อา อา
ก็เพราะคนพวกนี้แหละครับ
อา คุณมาบอก
ที่เขาเป็นคนแจ้งข่าวมายังผมนะครับ
ครับ
รถ เขมรรถพม่ารถอะไรที่ไปวิ่งตามท้องถนนผมจะทราบได้ไงครับอาจารย์ถ้าคนพวกนี้เขาเป็นคนส่งข่าวมาให้ผม
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นแต้มต่อเป็นข้อได้เปรียบของผมแล้วผมก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับผมก็พยายามที่จะบริหารจัดการทั้งหมดอ่ะ
ใช่ครับ
ในองคาพยพของชาวสวนยางไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะเจ้าหน้าที่สำนักงานการยางเนี่ยตั้งเกือบ 4,000 คนนะ
ครับ
แล้วก็ยังผู้ประกอบการคน3กลุ่มนี้เนี่ยผมพยายามประสานทุกอย่างที่ให้ผลประโยชน์เนี่ย มันถูกจัดสรรให้มันลงตัวอาจารย์
ครับ
เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำ
ครับผม
ครับ
คุณอำไพบอกว่าที่ทำถึงราคาท่านประธานทำให้ราคาขึ้นแบบนี้ได้นะ 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ขึ้นวันนี้เข้ามาระยะสั้นๆขึ้นก็ต้องชมว่าฝีมือล้วนๆครับนี่คนที่ฟังสดๆชมท่านมานะครับ
ต้องขอขอบคุณครับคือแสดงว่าพี่ผมไม่ได้ยกตัวเองนะแสดงว่าพี่เขาเข้าใจ ถ้าเขารู้ว่าหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านในที่นี้ถือว่าการทำงานของเราเนี่ยนะ
อืม
ดึกดื่นเที่ยงคืนเราทำงานกันยังไง
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาเนี่ยเราไปเฝ้ายางพม่าเนี่ย
ครับ
เราไปเฝ้ายางพม่าอาจารย์รู้ไหมผมต้องไปนอนอยู่ที่ประเทศพม่านะ
ครับ
ผมไปพม่า
อืม
ผมไปก่อนที่ผมจะมาจับยางเถื่อนเนี่ยผมไปพม่ามาก่อนวิธีการทำงานผมไปติดต่อพ่อค้าพม่านี่วันนี้ผมพูดได้แล้วผมไปติดต่อพ่อค้าพม่า
ครับ อา
นะคุณขายยางให้ใครคุณขายแบบไหนผมก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่งที่ติดต่อซื้อขายกับเขาคุณขายเงื่อนไขยังไงส่งออกด่านไหนปัจจุบันคุณขายให้ใคร
ครับ อืม ครับ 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 อา
ผมรู้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครฝั่งไทยจะมาหลอกผมจะหลอกผมได้ไงผมมาถึงฝั่งไทยก่อนที่ผมจะทำงานผมก็ไปถ่ายบ้านทุกคนมาหมดแล้วลานรับซื้ออยู่ตรงไหนสวนยางใครที่ยางพม่ามากอง
ครับ อืม อืม
นะด่านไหนบ้างไปดูสิครับผมมีแผนที่มีพิกัดหมด ผมถึงหลังจากที่ผมได้ข้อมูลทั้งสองฝั่งแล้วผมถึงลงปฏิบัติการ
ครับ ครับ ผม
นี่ก็เป็นอย่างนี้
ถ้า ผมจับแนวทางของท่านประธานเพิกได้สัก2เรื่องเนี่ยเดี๋ยวท่านเสริมนะ1
ครับ
ราคายางต้องขึ้นแน่ๆปีนี้80บาท2 EUDR นะฮะ
ครับ
EUDR เนี่ยจะให้ความสำคัญมาก3เรื่องของ
ครับ
มาตรฐานยางของเราที่เป็นตัวที่จะเปิดตัวในพฤษภาเนี่ยนอกจากนั้นมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ครับ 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 คือ เรื่องของ EU เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งตอนนี้ผมศึกษานะครับค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะมันมี ทีมงานเราเนี่ยที่ประสานกับ EU ในการที่จะเขาจะเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ Certify ของในประเทศไทยและเขาก็จะเป็นคนที่รับงานจาก
อืม
EU เพราะนั้นเขาจะรู้โจทย์ว่า EU ต้องการอะไรเนี่ยผมรอเขาอยู่เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนเขาจะกลับมาตอนนี้เขาอยู่อังกฤษ
อืม ครับ
นะ
ครับ
ถ้ากลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะ start EUDR ในประเทศไทยเนี่ยตามเงื่อนไขนอกจาก8ข้อที่ EU พูดถึงแล้วเนี่ย เราจะดูว่า
ครับ
ในการที่เราจะค้าขายกับ EU เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง เราก็จะทำไปจุดนั้นเลยอันดับแรก
ท่าน ครับ
นะคือการสตาร์ทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มหรืออะไรที่ในการที่จะกรอกใช่ไหมครับข้อมูลที่อยู่ในนั้น
ผม ครับ
เนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่น
ผมเสริมท่านพูดถึง EUDR ดีมากผมกำลังขอทุนทำ ตรวจสอบย้อนกลับ EUDR ทั้งระบบ
ครับ
ซึ่งขอทุนของสวก
ครับ ครับ
ซึ่งผ่านรอบแรกไปแล้วขณะนี้รอผลรอบที่2ถ้าผ่านไปทั้งหมดก็คงได้มาขอความรู้และคำแนะนำจากท่านประธานเพิกอีกครั้งหนึ่ง ตรวจสอบย้อนกลับ EUDR ครับท่าน
คือ เรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ว่า ผมประชุมผู้ประกอบการยางทั้งประเทศไปเนี่ยเพราะทุกคนก็ กำลังตื่นตระหนกนะครับ
ครับ
ว่าเราจะทำยังไงมันจะธันวาเนี่ยมันแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงแล้ว ผมประกาศเลยว่าการยางเนี่ยจะเป็น
ใช่
center ในการที่ทำ EUDR 100% ส่วนใครจะมาปลักกันตอนไหนเนี่ยเอกชนเนี่ย
อือฮึอือฮึ ครับ
คุณสามารถเข้ามาแจมได้ตลอดเวลา แต่ภายในเดือนมีนาเนี่ยเราจะตั้งโครงขึ้นมาเพื่อที่จะให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานในการที่จะ
ครับ
kick off เรื่องของการทำ EUDR 100% นะครับ
มีนาเนี่ยนะครับ
<coughs> มีนาเนี่ยครับแล้วก็ ผู้ประกอบการทั้งหมดจะร่วมด้วยเกษตรกรจะร่วมด้วยอย่างที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วที่เราคุยกัน
อืม
part ก่อนเนี่ยอาจารย์
ครับ
500 ตลาดที่เราทำ ตอนนี้มันมี586 ตลาดทั่วประเทศ
ครับ
เป็นตลาดที่ลิงก์อยู่กับการยาง ตลาดพวกนี้เนี่ยจะถูกยกระดับขึ้นเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ครับ
เกษตรกรที่จะเอายางมาขายที่ตลาดพวกนี้จะต้องสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปได้ ซึ่งเรามีกุศโลบายอีกอันหนึ่งจะเป็นกุศโลบายแต่ผมใช้คำว่ากุศโลบายด้วยกันมันจะได้แบบดูแบบหวือหวาหน่อยแต่จริงเป็นแนวทางที่เราคุยไว้ที่จะนำเสนอรัฐบาลแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เรากำลังระดม
ครับ
ชาวบ้านนะครับว่าให้เห็นพ้องต้องกันแล้วเราจะนำเสนอรัฐบาล ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตอบได้เลย ว่าต้นยางที่อยู่ในเขตที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเราจะบริหารจัดการได้อย่างไรนะครับ
อืม
เพราะนั้น สิ่งที่เราทำคือเรื่องของโฉนดต้นไม้ยาง EU เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเราไปลุกป่า ก่อนเมื่อ3ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยน้ำยางเนี่ยมันอายุ7ปีมันถึงให้ผลผลิตเพราะนั้นน้ำยางที่ให้ผลผลิตมันเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ในที่ไหนในประเทศไทยจะอยู่ในป่าไหนก็แล้วแต่ป่าอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารป่าสงวนป่าเสื่อมโทรมที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
มันจะต้องมีอายุมากกว่า3ปี เพราะ7ปีมันถึงให้ผลผลิตอาจารย์นึกออกไหม
ใช่
EU มันสตาร์ทตอนหลังไป3ปีเพราะฉะนั้นยางทุกต้นเนี่ย
ใช่ ใช่
ผมกำลังจะต้องการให้มันมี
อืม
ID แต่ละต้นเพราะอะไร อย่างเช่นสมมติบ้านผมแก่งหางแมวผมอยู่ในป่าสงวน ผมจะต้องไปแสดงตัวกับรัฐว่าสิทธิของผมคือ ต้นยาง ซึ่งเป็นสิทธิ์เหนือดิน ผมกำลังรณรงค์ให้ชาวสวนยางทั้งประเทศที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ขานรับเรื่องแรกก่อนพร้อมกันทั้งประเทศว่าเราอย่าไปคุยกับรัฐ เรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เราขอสิทธิ์เบื้องต้นคือ
อืม
สิทธิ์ในการได้บริหารจัดการต้นยางที่เราปลูก
ครับ
แค่นั้นพอเพราะฉะนั้นรัฐจะต้องออกโฉนดต้นยางให้ผม ต้นยางเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่า ไม่ว่ามันจะงอกอยู่ในประเทศไทยมันคือป่า วันนี้ทุกคนก็รู้แล้วมันให้คาร์บอนเครดิต ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครจะบอกป่ายางไม่ใช่ป่าที่รักโลกเป็นป่าไม้ประเชิงเดี่ยวพวกคุณคิดผิด
ไอท่านประธาน ID ยางหมายความว่ายางทุกต้นมีบัตรประชาชนถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นได้ไหม
ใช่ ใช่ก็สวนยางผมก็ต้องเป็นไอดีผม เป็นเจ้าของผมอยู่ในแก่งหางแมวผมมี10ไร่ทั้ง10ไร่เนี่ยมีกี่ต้นอยู่ตรงพิกัดไหนนั่นนายเพิกเป็นเจ้าของมันจะมีไอดีเพราะฉะนั้นยางพวกนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ผมมี10ไร่10ไร่นี้ตั้งอยู่พื้นที่ไหนมีปริมาณให้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ
ใช่ อืม
พวกนี้จะเป็นข้อมูลที่การยางเก็บเข้าไปเป็น
อืม
Big Data ทั้งหมด
อืม
หลังจากนั้นพอยางเนี่ยจากเกษตรกรเข้ามาสู่ตลาด ที่เรามี500กว่าตลาด โรงงานที่จะรับช่วงจากนี้ไปเขาก็จะได้ ID ยางทุกก้อนไป เพราะมันมาจากต้นไหนมันรู้แล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
เพราะนั้นระบบตรวจสอบย้อนกลับเรื่อง traceability เนี่ยผมกำลังจะอนุมัติเงินก้อนหนึ่ง55 ล้านเพื่อทำระบบตรวจสอบย้อนกลับภายในปีนี้นะครับ
ครับ
หมายความว่าเราจะมีแบบฟอร์มในการที่จะให้เกษตรกรทุกคนเนี่ย ขึ้นทะเบียนว่าสวนอยู่ที่ไหนมีการจับพิกัดแปลง ครับ
ท่านประธานไอ้55 ล้านท่านเนี่ยนะมาปลักกับงานวิจัยผมด้วยนะครับท่าน จะได้เสริมท่านไป
คือผม
ในตัว
ต้องเรียนอาจารย์ว่าผมก็ต้องเดินหน้าไปก่อนนะครับส่วนอาจารย์จะมา ดูแล้วอย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยในฐานะผมเป็นองค์กรของรัฐเป็นการยาง ผมมีหน้าที่ตั้งโครงให้ได้ คือต้องเริ่มต้นให้ได้แล้วมาพัฒนา
อา
วันนี้ถ้าทุกคนวาดวิมานในอากาศสิ่งที่อาจารย์คิดในหัวอาจารย์กับสิ่งที่ผมคิดในหัวผมมันอาจจะเป็นคนละภาพ
ครับ
เข้าใจคนละคนคำพูดอาจจะเหมือนเข้าใจแต่พอเขียนเป็นภาพออกมาแล้วมันอาจจะคนละภาพเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ผมเนี่ยขอเป็น center ในการที่จะทำโครงวาดภาพให้ทุกคนเห็นว่านี่แหละภาพที่เราเห็นเหมือนกัน แล้วคุณจะแต่งเติมตรงไหนอันนี้
อืม อืม
ก็ตามศักยภาพของแต่ละคน
ครับ ถ้ารอบหน้า
อันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำงาน
ท่านมีเวลาอาจจะมาขยายลงลึกอาจจะเว้นช่วงไว้ที่ท่านโครงของท่าน EUDR ขึ้นแล้วเนี่ยมาขยายความ ในรายการเพิ่มเติมหน่อยนะครับท่าน
ครับ ครับ คืออันเนี้ยผมจะเรียนอาจารย์ว่าถ้ามันทำสำเร็จเมื่อไหร่
นะครับผม
คนคิดว่าเราเป็นเบี้ยล่าง EU ใช่ไหมครับ
ครับ
EU สั่งให้เราทำอะไรคุณก็ทำ คนพวกนี้เขาไม่รู้ข้อเท็จจริงคือใช่แหละ
ครับ
EU สั่งให้เราทำเหมือน IUU เห็นไหมเราเละเทะไปหมดเลยเรื่องประมงโดน
ครับ
EU สั่งอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้โง่อ่ะผมไม่ได้ฉลาดน้อยกว่าพวกฝรั่งพวกนั้นนะ ผมจะบอกอาจารย์ให้เบยก็ได้วันนี้อย่าใครอย่าไปแปลเป็นฝรั่งให้พวกฝรั่งมันฟังแล้วกัน
เออๆ
EU เนี่ยเขามามัดคอเราวันนี้ผมจะรีบทำให้สำเร็จตามที่บัญชาการของฝรั่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าใครจะขายยุโรปคุณต้องเป็น
เออ
EUDR 100% สามารถตรวจสอบกลับได้ 100% ประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวในโลกหรืออาจจะเป็นประเทศที่สองมันก็อาจจะมีพวกไอวอรี่โคสที่เขาสามารถทำได้แต่ปริมาณยางเขามีอยู่แค่ล้านกว่าตันแต่ของเราเนี่ยมี4ล้านกว่าที่ส่งออกประมาณ4ล้าน
อืม
แต่ความต้องการใช้ยาง EUDR ในโลกเนี่ยตอนนี้มี4ล้านนะเดี๋ยวจะขยับเป็น6ล้าน
ครับ
แล้วก็จะขยับเป็น 100% 14ล้าน ในโอกาสถัดไปเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
EU สำเร็จเร็วตั้งแต่ปีนี้หมายความว่ายาง4ล้านตันคุณจะได้จากไอวอรี่โคสต์จากโคตดิวัวจากแอฟริกาประมาณ 1.5 ล้าน ที่เหลืออีก 2.5 ล้านคุณต้องเอาจากคนไทยเท่านั้นผมถึงกล้าพูดว่าราคายางที่จะซื้อขายผ่านตลาด
ครับ ครับ
TRT ของการยางแห่งประเทศไทยที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ที่มีระบบตรวจสอบย้อนกลับเนี่ย
อืม
ราคาจะสูงกว่าคนอื่นไม่ต่ำกว่า3บาทต่อกิโล
อา
ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านไม่สามารถทำได้แล้วเมื่อไหร่ที่ผมทำได้ปุ๊บ EU จะกลายเป็นเบี้ยล่างเราทันทีเพราะคุณจะซื้อยางที่ไปทำผลิตภัณฑ์ได้จากเราเท่านั้นแล้วผมจะเป็นคนกำหนดราคาในโลก
ครับ
ในรอบ 100 ปีที่ใครบอกว่าประเทศไทยกำหนดไม่ได้ผมจะทำให้ดู
ก็ มีครับผมมี
ผมหวังเรื่องเดียวก็ขอให้การเมืองนิ่ง ให้ผมมีโอกาสได้ ทำงาน
ทำงานต่อ ท่านมีผลงานครับ
วันนี้ผมอยู่
ฟังเสียงวันนี้ก็
ครับ
สอ กยทก็ชื่นชมท่านนะครับในงานสัมมนาในวันนี้นะครับ แล้วเมื่อกี้คุณอำไพช่วยเกิดก็ขอให้ท่านประธานเพิก
ครับ
อยู่กับเกษตรกร
ครับ
ช่วยเกษตรกรไปนานๆครับเมื่อกี้ก็ชมมา
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ท่านทำงานต่อไปท่านประธานครับวันนี้
ครับ ครับผม
รบกวนเวลาท่านแค่นี้ครับไม่อยากให้ดึกเกินไปนะครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับพรุ่งนี้ผมนี่ผมอยู่ระยองเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องเข้าไปที่การยาง9
โอกาสหน้า
โมงต้องถึงผมต้องออกจากที่ระยองนี่ต้อง
เอาแล้วทำไมท่านไม่ค้างที่กรุงเทพอะครับ
คือพอดีที่บ้าน มีแขกมาก็ต้องกลับมาบ้านบ้าง
อ๋อมีธุระอยู่ด้วย
ครับ
ครับผมได้ครับ
ครับ
ขอขอบคุณท่านประธานเพิกมากเลยนะครับที่เจียดเวลามาให้ผม
ขอบคุณครับ ครับ
แม้ท่านจะยุ่งมากทั้งวันเลยวันนี้แล้วก็มาเสียเวลาอีกแทนที่ได้พักผ่อนยังไงขอกราบขอบพระคุณท่านจริงๆครับนะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงครับเดี๋ยว
ครับ ครับ ต้อง ต้องบอกอาจารย์ว่าไม่ใช่เรื่องเสียเวลาครับไม่ใช่เรื่องเสียเวลาเป็นเรื่องที่อาจารย์ให้โอกาสผมในการที่จะทำความเข้าใจกับพวกเราดีกว่านะครับสิ่งที่ผมอยากจะวอนขอพวกเราคือว่าวันนี้มีคนที่เขาอาสามาทำนะครับอย่าไปมองถึงคนเก่าๆเขาจะทำอะไรเรื่องของเขานะ
ครับผมเชิญครับท่าน ใช่ครับ ครับ อืม
คือ เชื่อใจผมเถอะไว้ใจผมผมไม่เป็นแบบนั้นหรอก
ครับ
คือเป็นไม่เป็นแบบคนที่คุณเคยเจอมานะผมไม่ได้ว่าคนที่ผ่านมาเขาไม่ดีคือคนที่คุณเคยมาแบบไหนก็แล้วแต่อย่ามาตัดสินผมนะครับผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ
อืม
ก็ดูกันไปครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ดูผลงานผมแล้วกัน นะ
ครับครับ
ดูผลงานท่านประธานเพิกวังพงศ์ครับตอนนี้
ครับ
สตาร์ทได้ดีมากแล้วครับประทับใจ
ครับครับ
แฟนแฟนคลับอยู่ครับขณะนี้ครับผม
ครับ
นะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ชื่นชมจากเกษตรกรครับขอให้ท่าน
ครับ
สุขภาพแข็งแรงครับเป็นกำลังใจให้ท่านทำงานต่อไปครับขอบคุณท่านครับ
ครับ ครับ